สวัสดีครับน้องแม็กกี้
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาตักปลาครับ
จะได้ไหมนะวันนี้ลองซิตักที่ไหนดีครับ
นี่ครับ
วันนี้มาตักอยู่ที่บ่อใครครับเนี่ย
ยายมุก
อ๋อไหนลองไปตักซิเราจะได้หรือเปล่า
มุกฝนตก
รองเท้าใส่ผิดทางแล้วครับ
อุ้ย ที่มันมีปลาที่มี
อันนี้ได้ปลาอะไรครับวันนี้เนี่ย
ปลากัดก็มี
มีปลาอะไรอีกเนาะ
เหมือนปลากัดเลยอ่ะดู
มีปลาสลิดด้วยเหรอเนี่ย
เหมือนปลากัดเลยอ่ะ
ครับ
ปลากัดเหรอ ปลากัด
ไปตัก
แต่มันไม่มีมันมีหนวด
เหรอครับ ลองตักซิ
อุ้ย อุ้ย แม่ย้ายที่กันไหมอ่ะ ไปที่บ้างไหม อ่ะ
จะย้ายไปตักที่ไหนล่ะครับ
นู่นหน้าบ้านยายมุดอ่ะ
หน้าบ้านเลยเหรอจะไกลไปนะ
ใช่ มันไม่ไกลหรอก ไปแค่
เด็กตักปลา สวัสดีครับเด็กตักปลา
สวัสดีครับ
นี้เด็กตักปลาจะไปตักที่ไหนดีครับ
ออกนอกบ้านไปเลย
โอเค ไปกันเลยครับ
นอกบ้านเนี้ย
โอ้วันนี้เด็กตักปลาจะตักได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เด็กตักปลา
ใครตามเด็กตักปลามาครับนั่นน่ะ
ฮะแล้วประกาศ
อยู่ในถังกับแม่ครับ วันนี้ได้ไปตักต่อที่ไหนนะครับ
โอ้ย ที่น่าสวนรักแมว ใช่
ไปเลยครับจะค่ำแล้ว
หาปลามากิน โอ้ นั่นปลาเหรอน่ะ
ไม่ใช่ครับน้ำครับน้ำกระเด็น ไปได้
โอ้ยหมาดักยาย
อุ๊ยเต่าตักเต่าไหมครับเนี่ย
อ๋อ
โหใครตักมาไว้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เออเฮ้ย
เต่าหางขาด
เต่า ปลาฉลามเลยนะคะปลาฉลามนะครับ หนามตำแล้วอะ
หางตำหลังอ่ะ
โอ้โห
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 ตั๊กแตน
ได้อะไรไหมเนี่ย
โอ้ ปลา
ไม่ได้อะไรเลยอีกรอบครับเอาให้มันเลยต้นกุหลาบไปนะครับ
ไปไหน
นู่น
โอ้ ถามว่าคล้องหน่อยเนาะเอาคล้องมาให้เขา
อ่ะ เร็ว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 
หรือว่าคล้องใส่ในมันเนี่ยหนูที่นี่หนู
ไม่มีอะไรได้
เหนื่อย
นะ ไม่ว่าจะที่ไม่นะ
เออ
คนมาเลยนักนะ
โหได้ปลาไหมเนี่ย
ปลาฉลามไม่มีนะ
อ้อกุ้งกระโดดดึงดึงไง ทำไม
ไหนครับได้ปลาอะไร
ไม่ได้สักตัว
มาแจ๊บอกมีปลาฉลามด้วย
จริง นะ
จริงนะ
จริงเหรอ
จริง
ปลาฉลามพันโง่ ปลาฉลาม
ได้ยังอู้อู้
เมื่อกี้ก็ตักมาริมๆอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้
เนี่ยหนูตักมาริมๆอย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้ โอ้วันนี้วันอาทิตย์
ไปไม่ได้เลย
ไหนจะพาไปน่ะ
โอเคยังครับ
วันนี้นะ
ไม่ได้สักตัวเลย
ขา
วันนี้ไม่ได้สักตัวเลยปลาน่าจะง่วงอะครับปลาน่าจะไปนอนหมดแล้วว่า
โอ้ ยโอ้ยง่วงเลยเต็มเลย
นี่เด็กตาก็นั่งคนเดียว
วันนี้เราน่าจะไม่ได้ปลาแล้วนะครับแม่ว่านะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้เด็กตักปลาน่าจะต้องเหนื่อยอะครับ
เฮ้ย
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้แล้ว ปลาหนีไปหมดเลยอะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
ไม่บายบายอ่ะ
<laughs> อันแค่นี้แล้วนะครับ
อะไรอย่างนี้หน้านะ
อย่าเพิ่งจบคลิป
เอาปิดคลิปให้แม่หน่อย
ไม่ปิด
ดูเอามาดูอะไรแหละ
โอ้โหได้แต่หอยอ่ะ
แม่ผ้าปูขอ
ไม่ได้สักตัว
บาย
ได้แต่หมาจะเพิ่งจบคลิปตักนอกบ้านก่อน
<laughs> จะได้ไหมล่ะ โอ้ยเปิดประตูก็ยังไม่ได้เลยจะตักปลาได้ไหมเนี่ย ไป
อย่าเพิ่งจบคลิปนะ
ครับ พอไม่ต้องลงไปเยอะครับตรงนี้พอ
อุ๊ย
เอาเร็ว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  ได้แน่ๆได้แน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห หอย
เหมือนเดิมครับน่าจะต้อง
จบคลิปเหรอ ไม่ใช่
ตรงนั้นมันกิ่งไม้
โอ้โห
มันลงไม่ได้เดี๋ยวมันขึ้นมาไม่ได้นะลูก นั่นไง <laughs> เชื่อยัง
ติดท่อน้ำ
งั้นจบคลิปก่อนครับ จบคลิป
อย่าเพิ่ง
อ้าว <laughs> โอ้ยวันนี้เด็กตักปลาไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โหตีต้นไม้
ต้องพอแล้วครับวันนี้ สำหรับวันนี้น้องมิกกี้ต้องพักก่อน
ไม่ ไม่พักหรอก จะอยู่นี่ทุกคืน
โอ้โห
แม่ก็ต้องหา
มาสวัสดีครับก่อน
ไม่ รีบจบคลิปจังเลย
หันมายิ้มก็ได้